คำถาม คำตอบ เกี่ยวกับกิตติคุณของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอด เป็นคริสเตียนแล้วยังทำบาปหรือไม่ ไม่มีใครในโลกนี้กล้าที่จะพูดว่าตัวเองไม่เคยทำบาป เพราะทุกๆคนมีความบาปที่เป็นนิสัยอยู่ภายใน และก็ทำบาปกันเป็นเรื่องปกติ ท่านทั้งหลายก็คงเคยได้ยินว่า พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์ที่มาชำระความบาปของมนุษย์ โดยที่พระองค์ได้ถูกตรึงตายบนกางเขน ตามอย่างในพระคัมภีร์โยฮันบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้า พระเยซูทรงเป็นพระเมสสโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงขจัดความบาปของมนุษย์โลกไป แต่แล้วท่านก็อาจจะสงสัยว่า แล้วถ้าเราเชื่อในพระเยซูแล้ว ต่อจากนี้ไปเราก็จะไม่ทำบาปอีกแล้วหรือ ก่อนอื่นให้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระองค์ทรงวายพระชนม์บนกางเขน พระองค์ได้แบกรับการพิพากษาจากความบาปที่อยู่ภายในมนุษย์ ซึ่งมาจากซาตานไปแล้วแทนที่เราทั้งหลาย หลังจากนั้นสามวัน พระองค์ก็ทรงเป็นขึ้น กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ได้แจกจ่ายชีวิตของพระองค์เข้าสู่ภายในบรรดาผู้ที่เชื่อพระองค์ ตามโยฮันบทที่สิบข้อที่เก้าได้บอกว่า พระเยซูทรงเป็นประตู ถ้าผู้ใดเข้าทางนั้น ผู้นั้นจะรอด และข้อที่สิบก็บอกต่อไปว่า พระเยซูทรงมาเพื่อแกะ ซึ่งก็คือผู้เชื่อจะได้ชีวิต ดังนั้นผู้ใดที่เชื่อเข้าสู่พระองค์ก็ได้ต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าไปแล้ว และได้รอดจากความพินาศจากความบาป เพราะเหตุนี้เราไม่ได้เพียงแค่มีชีวิตมนุษย์ของเราเท่านั้น แต่ยังมีชีวิตของพระเจ้าอยู่ภายในด้วย แต่เมื่อใดที่ผู้เชื่อดำเนินชีวิตที่แยกกับพระเจ้า หรือว่าไม่เป็นอยู่โดยชีวิตของพระเจ้า ไปดำเนินชีวิตของตัวเอง ก็จะทำให้กลับไปดำเนินตามนิสัยเดิม นั่นก็คือนิสัยแห่งการทำบาป เพราะว่าความบาปยังอยู่ในนิสัยของมนุษย์ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ผู้เชื่อได้กระทำบาปตามนิสัยเดิม มโนธรรมภายในของเขาก็จะฟ้องร้องว่า เขาได้กระทำบาปไปแล้ว และเขาจะต้องกลับใจมาสารภาพกับพระองค์ ตามข้อพระคัมภีร์ หนึ่งโยฮันบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตอยู่ในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูพระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น เพื่อให้พระเจ้ามาจัดการกับความบาปที่อยู่ในนิสัยของเรา และยิ่งผู้เชื่อดำเนินชีวิตตามความรู้สึกของชีวิตของพระเจ้าทางภายในแล้ว เขาก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากความเคยชินที่ทำบาปเป็นไม่เคยชินในการทำบาป เพราะฉะนั้นสภาพการของผู้เชื่อในเรื่องของการทำบาปนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าว่าใกล้ชิดมากแค่ไหน หากเราปรารถนาจะดำเนินชีวิตที่ไม่ทำบาป เราก็ต้องมาใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น